เอ็ม วี อะค่ะอ่าช่วงหกโมงเช้าแล้วเราก็ต้องออกจากบ้านตีห้าก็เลยกว่าจะอาบน้ำกว่าจะอะไรเสร็จก็คือถึงเวลาออกแล้ว
ลำไยโหดมาก
แล้วก็วันนี้ลากยาวมาแล้วก็มาวันนี้ต่อแล้วก็เดี๋ยวไปพัทยาค่ะ แล้วเดี๋ยวจากพัทยาอาบน้ำเสร็จก็เดี๋ยวเดินทางต่อไปยโสธร
แสดงว่าทุกวันนี้ใช้ชีวิตในรถอย่างเดียว
โหดมากดูแลร่างกาย
ใช่ค่ะช่วงนี้ใช้ชีวิตในรถค่ะ
ดูแลร่างกายไงเนี่ย
ก็จริงๆมีเวลานอนค่ะแม่แต่ว่าวันนี้จะหนักหน่อยเพราะว่ามันเช้าช่วงถ่าย เอ็ม วี ค่ะคือถ่าย เอ็ม วีก็จะเข้าใจได้
เราหนักสุดวันหนึ่งเรากี่งานอะลำไย
ช่วงนี้มีสี่ค่ะมากที่สุดแต่ว่าก็พยายามจะไม่ให้เบียดถึงสี่ค่ะ ก็จะอยู่ที่สองสามค่ะ
สี่งานนี่เราวิ่งทันเหรอลูก
ทันค่ะแม่ก็ตั้งแต่เช้าเลยค่ะก็ลากไปตั้งแต่เช้า
อันนี้คือสถิติเยอะสุดที่เคยรับได้อะวันละเท่าไหร่
ถ้าตั้งแต่รับงานมาก็มีเจ็ดค่ะเจ็ดงานใช่ค่ะ
ที่ต้อง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับมาเลยมาเลย
ค่ะ
live อยู่ live อยู่ live อยู่ live อยู่แล้ว
เดี๋ยวให้ดู
ไม่มีไม่มี
สัมภาษณ์งานวันนี้คือ
เชิญเลยครับ
มาด้วยกันเลยค่ะ
สั้นๆสั้นๆอ่ะค่ะ
ไม่ใช่มาก มาแล้ววันนี้ก็
เดินค่ะโอเค
อ่ะคุณแม่ขาน้องลำไยน้องมุกเป็นคะวันนี้งานมิเรอร์ คุณแม่
คืนมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างเอ่ยคะวันนี้
ก็วันนี้ดีมากค่ะ รู้สึกว่าทุกคนมา support เยอะมากนะคะ แล้วก็เราได้เอ่อแสดงจุดยืนที่เราตั้งใจจะทำก็คือผลักดันเรื่องของความกล้าที่จะเริ่มทำอะไรบางอย่างในวันนี้ แล้วก็ไม่ต้องกดดันตัวเองมากเกินไป ว่าไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นๆ แล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่หรือว่าทำอยู่แล้วหรือว่าเก่งอยู่แล้วค่ะก็ประมาณนี้
ค่ะวันนี้มี finalist มาหลากหลายสาขามาก
ใช่
อ่ะน้องลำไยความรู้สึกเป็นไงบ้างคะได้เป็นหนึ่งใน finalist ด้วยวันนี้
ค่ะดีใจมากค่ะที่ได้เป็นหนึ่งค่ะในนี้ก็คือขอบคุณทางไทยรัฐมากค่ะที่ให้โอกาสน้องลำไยแล้วก็วันนี้ดีใจที่ได้มาร่วมงานค่ะแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเป็นพลังบวกให้กับทุกคนนะคะที่รู้สึกว่าเราท้อแท้หรือว่าเราไม่มีกำลังใจในการลุกขึ้นมาทำอะไรนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยเดินไปข้างหน้าแล้วก็ถึงวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเราอีกวินาทีนี้กำลังจะเป็นวันของเราแล้วอย่าเพิ่งหยุดท้อนะคะอ่ะอย่าเพิ่งหยุดนะคะก็คือเดินหน้าต่อไปค่ะ
ปลุกพลังเราไหมคะเราแบบไม่ใช่เป็นแค่ลูกทุ่งอ่ะเราทำได้หลายอย่างเลยนะคะ
ปลุกพลังมากค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน อ่าสำหรับวันนี้ที่เรามีรายชื่อในรางวัลก็คือรู้สึกว่าการทำงานหนักของเรามันไม่สูญเปล่ามันมีรางวัลรออยู่ข้างหน้ามันมีผลของการกระทำที่เราแบบตั้งใจทำอะค่ะ
อ่าน้องบรูซหมอบรูซค่ะวันนี้ก็คือมาอีกท่านหนึ่งด้วยเป็นไงคะความรู้สึกวันนี้
ก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากๆนะคะเพราะว่าเออก็เหมือนแบบเราก็ทำโครงการของเราอยู่ No Sex Stigma อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการแบบว่าลดการตีตราทางเพศของคนในสังคมผ่านการให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่คิดว่าแบบทางมิเรอร์จะแบบมองเห็นถึงความสำคัญตรงนี้แล้วก็เลือกเราเป็น finalist ในวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ
คุณแนทฝากหน่อยค่ะกิจกรรมต่อไปหรือว่าปีหน้าสำหรับ Mirror จะมีอะไรติดตามบ้าง
จริงๆ Mirror ห้าสิบ Campaign ก็ยังจะมีอยู่ทุกๆปีนะคะ แล้วก็เราพยายามจะรวบรวมทั้งผู้หญิงและเพศหลากหลายเอ่อมาแสดงจุดยืนที่ทุกคนเก่งอยู่แล้วหรือทำอยู่ เพื่อที่จะส่งต่อให้เป็นกระบอกเสียงให้ทุกๆคนมันมีกำลังใจ แล้วก็ไปต่อกับกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ค่ะ ก็ยังมีแน่นอนแล้วก็ Mirror Thailand ก็ยังจะมีคอนเทนต์อื่นๆ อีกที่เราจะพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมทางเพศ หรือว่าจุดยืนต่างๆในสังคมค่ะ ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ฝากฝากด้วยแล้วกันค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงาน
ติดตามค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณแขกทุกคน แล้วก็สื่อทุกคนที่มาร่วมงานด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตมองกล้องนี้นะคะ ข้างกล้องนี้ครับหนึ่งสองสาม กล้องไทยรัฐค่ะ ขออนุญาตกล้องด้านบนค่ะ
ครับต้องการครับ ขอกล้องนี้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
นานาไม่มาแล้ว